เราอยู่ที่ตึกคณะเรานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปบ้านศิลาดลกันครับ ไป ตามไป
เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เห็นฉันเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากดู มีแค่เมฆหมอก หรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ บ้านศิลาดลครับ เดี๋ยวเราไปหาผู้ประกอบการกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า ไป
ผู้ประกอบการบ้านศิลาดล คุณทัศนี ยะจา ประวัติโดยย่อบ้านศิลาดล ธุรกิจบ้านศิลาดลเริ่มต้นจากการรวมมิตรภาพของผู้หญิงสองคนพร้อมลูกหลานคนเมืองเชียงใหม่ จากหัตถกรรมในครัวเรือนเล็กๆ ที่เป็นทั้งที่อยู่อาศัยและโรงงาน
แผนที่บ้านศิลาดล เริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตรงไปถึงแยกรวมโชคและเลี้ยวซ้าย หลังจากนั้นลอดอุโมงค์หนึ่งอุโมงค์และพอถึงแยกสันกำแพงและเลี้ยวซ้ายอีกที ตรงไปอีก 800 เมตร ก็จะถึงบ้านศิลาดล ต่อไปเป็นแผนที่สันทรายศิลาดล เริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ออกทางบางเขน ตรงขึ้นไปทางสันทรายเก่า ก่อนถึงบ้านพัฒนาทรายแก้ว เลี้ยวซ้าย และตรงเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร จะเจอซอย 8 และเลี้ยวซ้ายเข้าไปจะเจอกับสันทรายศิลาดล
ศิลาดลก็คือเครื่องเคลือบดินเผาที่เคลือบด้วยวัสดุธรรมชาติเป็นหลักในการผลิต คือเครื่องเคลือบที่ทำจากขี้เถ้าของไม้ก่อไม้รกฟ้า ผสมกับดินหน้านา เผาความร้อนสูง เวลาเย็นตัวจะเกิดเป็นลักษณะเคลือบใส คล้ายหยก มองทะลุเนื้อดินได้ กระบวนทำก็คือเรื่องดิน ดินเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ดินตี้เฮาเอามาใจ๊ทำเนี่ย เฮาจะปรุงเองหมดเลย แล้วเอามาล้าง มาคัด มาแยก เอาสิ่งสกปรกออก แล้วก็เป๋นดินตี้บริสุทธิ์จริงๆ แล้วก็เฮาก็เอามานวด นวดเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปสามารถขึ้นรูป ขึ้นรูปเฮาจะขึ้นรูปโดยก๋านปั้นด้วยมือ ถ้าพวกจานพวกชามนี่เฮาจะขึ้นด้วยจิ๊กเกอร์ จิ๊กเกอร์มันจะได้โวยขึ้นหน่อยนะเจ้า เป๋นถ้วยเป๋นจานนี่นะเจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ผึ่งหื้อแห้ง ถ้าเฮาจะเอาไปแกะลาย เฮาก็เอาไปแกะลายขึ้นมา เสร็จแล้วเฮาก็จะนำไปเผา ไปเผาครั้งแรก เปิ้นฮ้องว่าเผาบิสกิต เสร็จแล้วเฮาก็เอานำไปชุบเคลือบ น้ำเคลือบนี่เฮาก็จะทำจากขี้เถ้าของไม้ก่อ ไม้รกฟ้า ผสมกับดินหน้านา ดินหน้านากำเมืองเปิ้นฮ้องว่าดินขี้สังแร่ ชุบเสร็จแล้วเฮาก็ไปเผาครั้งตี้สองแหมกำ เผาครั้งตี้สองนี่เฮาจะใจ๊เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง 1 วันก็ทิ้งหื้อเย็นแหม 1 คืน แล้วเมื่อเจ๊าเฮาก็ค่อยๆ มาเปิดดู เปิดดูมันจะเหมือน สีตี้ออกมาจะเป๋นเหมือนสีเขียวหยก
ตัวอย่างสินค้าจากผลิตภัณฑ์ศิลาดล เอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ศิลาดลคือการแตกลายงามภายใต้ผิวเคลือบ ที่เกิดจากการหดตัวตามธรรมชาติของดินภายใต้ผิวเคลือบ การส่งออกสินค้าเกรดเอ ลูกค้าส่วนใหญ่ของศิลาดลคือลูกค้าจากประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น และประเทศสหรัฐอเมริกา โดยส่งออกสินค้าผ่านทางบริษัท DHL FedEx ด้วยช่องทางต่างๆ เช่น เรือ เครื่องบิน เป็นต้น ส่วนสินค้าเกรดบีจะส่งขายภายในประ
แล้วสมมุติว่าลูกค้าที่มาซื้อนี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่เคยมาซื้อแล้วใช่ไหมครับ
บอก
ก็คือหน้าใหม่เลย
ส่วนหนึ่งไปเป็นลูกค้าประจำแต่ว่าคงมีใครซื้อศิลาดลเต้าแบบเนาะตัวว่าก็มา10 ทริปซื้อ10 ทริปนี่นะมันคงเป็นไปได้ มันก็มีการแบบ เห็นคืออย่างไอ้ซื้ออย่างไอ้ไปไว้ที่บ้านซื้อชุดอาหารใช่ไหมเนาะเวลาฝรั่งเปิ้นซื้อเปิ้นมีก็จะเจอลูกค้าเจอเพื่อนเจออย่างมาหาคนนี้ถามแต่เช่าเฮ้ยซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน
แล้วมันก็จะเป็นการแนะนำ ว่าไปที่ประเทศไทยเจออันนั้นเจออันนี้มาอย่างเงี้ย มันก็แล้วเขาก็จะบอกกันปากต่อปากแล้วทำอย่างนึงเขาขาย service อะที่เขาขายบริการนะ คือพี่ถือว่าโรงงานศิลาดลที่อื่นเปิ้ลก็มีลักษณะของเปิ้ลการบริการของเปิ้ลแต่เราต้องทำให้มันมีจุดเด่น ของแบรนด์พี่เขา ไอ้เข้ามาไอ้หาพนักงานมันก็ถูกหมดเลยมันเนาะ <coughs> ไอ้เข้ามาไอ้หาพนักงานอู้เมืองกับไอ้หมด บัดเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีใครอู้ตะไดแต่อย่างของเราเขาหมายถึงวัฒนธรรมของเชียงใหม่เราต้องเก็บไว้ เข้ามาเราต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับขับสู้นี่มันก็เรามีน้ำมีท่าเขาเปิ้นเราเสิร์ฟน้ำชาเราเสิร์ฟกาแฟเราได้คือตังค์เปิ้นนะหมู่นี้นะ แถมอย่างหนึ่งเราก็ service เรื่องถ้าเราจะขายครัวเราก็ service เรื่องการบริการการส่งการแพ็คการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาซื้อนี่ครับแล้วเขาจะเอากลับไปนะครับ
อืม ถ้ามันมานักก็จะหิ้ว
อ๋อถ้ามันหนักนี่แล้วครับ
พี่ก็ส่ง
ส่งทางไหน
ถ้าส่ง
ถ้าส่งนี่เราก็แล้วแต่ลูกค้าแต่เราจะมีการเสนอ option ให้แขก
อ๋อจะเป็นเรทราคานี่คือทางเรือนี่คือทางเรือ
ครับ ครับถ้าส่งเรือ cost ตะอี้ส่งแอร์ cost ตะอี้ lead time ตะอี้นี่ lead time ตะอี้ อันนี้ไปถึงบ้านอันนี้ไปถึงท่าเรืออันนี้ไปถึงไปรษณีย์ มันจะมี option ที่แยกออกไปเพื่อที่จะเอาให้ลูกค้าฟังแต่ลูกค้าจะเป็นคน make decision เอง
สมมติถ้าทางเรือก็จะมีราคาตรงนี้นะเวลาไปตรงนี้แต่จะถึงที่แค่ท่าเรือเขาก็มาทำเองอะไรประมาณเนี้ยครับเสนอ
ครับ แต่ถ้ากรณีที่เราจะส่งของไปที่ท่าเรือหรือ port นี่นะ ครัวน้อยนี่จะบ่มีใครนิยมส่ง
แต่ ต้อง
คือมันบ่แตกหรอกมันก็อยู่ที่การแพ็ค
เลย
เนาะการติดต่อสื่อสารแต่ ของน้อยมันส่งเรือมันบ่คุ้มนะตัวเข้าใจก่อนบางทีซื้อน้อยเดียวกล่องเดียวเขาแขกส่งเรืออย่างบ่คุ้มนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี shipping method อื่นที่เรา offer ให้ลูกค้าไงคือหนึ่งเราขายแล้วเราต้องอย่าทำให้มันมีปัญหานะตอนหลังอ่ะหมายความว่าเราส่งแล้วเออลูกค้าของมีไหนว่ากล่องเดียวของมีไหนว่าอย่างมันก็มันใจไง พี่เขาจะส่งถ้า freight นะถ้าไปท่าเรือนะมันสำหรับลูกค้าที่ซื้อเป็นคิวเยอะๆคิวเดียวนี่พี่ยังมาส่งเลย พี่ก็จะส่งเป็น freight เป็น courier ไปเพราะว่าหมู่นี้คือซื้อไปใช้เองนะ บ่ได้ซื้อส่งออกบ่ได้ซื้อมา บ่ได้มาเพื่อซื้อแล้วก็ไปทำธุรกิจ ซื้อมาแล้วใช้เอง ของใช้ภายในบ้าน เพราะฉะนั้นเฮาบ่จ๋ำเป๋นจะต้อง ลูกค้าจะบ่มีใครชอบตี้ว่าจะไปคัสตอมเพื่อจะไปเคลียร์ของไปอย่างนั้น เขาบ่ชอบหรอก เขาจะมีต้องจ้างเอเย่นต์เสี้ยงตังค์แหม จ้างชิปปิ้งเพื่อที่จะไปเคลียร์ของปลายทาง แล้วของลากไปหื้อตี้บ้านเปิ้น ซึ่งคอสมันสูงมากเลยนะ สูงกว่าปี้โค้ดราคา door to door เปิ้นก็มี เนี่ย ปี้ส่ง DHL นะ ตั๋วฮู้จัก
ครับ DHL
คูเรีย มันก็จะมีคูเรีย มี FedEx เนาะ UPS TNT DHL อย่างพวกเนี้ย แต่ปี้เลือก DHL ทุกวันนี้นะ แต่ถ้าภายในประเทศปี้ใจ๊ TNT แต่ปี้บ่เกยส่ง FedEx บ่เกยส่ง UPS บ่เกยส่ง TNT ไปเมืองนอกเลย เนื่องจากนโยบายในการส่งออกของเปิ้นมันแตกต่างจากบริษัทตี้ปี้ใจ๊อยู่ จริงๆ บางประเทศเนี่ย DHL บ่ได้อินเตอร์พอนะ อย่างอเมริกาเขาก็บ่ได้ชอบ DHL นะ เขามี UPS นะ อย่างไปตางยุโรปมันก็ต้อง FedEx อย่างเงี้ย
ปกติไทยกับ DHL
มันก็ แต่ปี้ยังใจ๊ DHL เพราะอย่างว่าของปี้มันแปง ของบางแก่นเป๋นแสนนะ ของบางแก่นเป๋น 80,000 90,000 อี้นะ แล้ว DHL เขากล้าปอตี้บอกว่า ถ้าปี้ส่งแล้วของปี้แตกหักเสียหาย เขาจะชดใช้หื้อปี้ นั่นคือไอ้ตี้ปี้ตัดสินใจ๋ใจ๊เขามาจ๋นเถิงทุกวันนี้ แต่ว่าปี้ก็ต้อง secure อะ ตั๋วเข้าใจ๋ก่อ เวลาปี้เขาแพ็ค ปี้เขาแพ็ค ปี้เขาต้องเช็คตั๋วเองตวยนะ คือถ้าของเถิงลูกค้าแล้วเปิดมามันบ่แตก นั่นคือเฮา successful ก่อ มันก็คือเฮาตึง replace อยู่แล้วอะ แต่ถ้าสมมติว่าไปเถิงแล้วมันแบบมีแตก แขกเปิ้นแฮปปี้อะ มันม่วนกว่าตี้ว่า เออ มัน เดี๋ยวฉันก็ตึงได้ของใหม่ แต่ฉันต้องรอไปเถิงเดือน 2 เดือนอย่างเงี้ย เพื่อตี้ว่าปี้เขาต้องมาทำใหม่ไง แต่ปี้ก็ต้องเคลมกับ DHL แต่ปี้จะได้สตางค์ แต่ปี้ต้องทำของเปิ้น
ทำของเปิ้นก่อน
ใช่ ใช่
แทนตี้ของตั๋วหั้นจะได้ไปขายแทนนี่หว่าเคลมกันก็มาทำ
ใช่ ใช่ แต่บางทีเฮาส่งออกเนี่ย คือแต่ก่อนนี่นะ ปี้เขาก็จะมีปัญหาแบบว่า ลูกค้าต้องจ่ายภาษี เวลาไปเถิงบ้านเปิ้นเนี่ย เป๋นไงต้องเสี้ยงภาษีไปอย่างเงี้ย คือแต่ก่อน คือเฮาเป๋นน้องใหม่เนาะ เวลาเฮาเริ่มธุรกิจข้อมูลเนี่ย บางทีเฮาก็จะบ่ชัดเจน แต่มื้อนี้เฮาเฮียนฮู้ได้หรอก บ่ว่าประเทศไหน แม้กระทั่งบ้านเฮา เวลาเฮานำเข้า เฮาก็ต้องเสี้ยงภาษีเหมือนกั๋น
ถ้าโดนแปงนะครับ ภาษี
ภาษีบ้านเฮา
เข้าตี้เขาเนี่ย สมมุติเฮาส่งไปหื้อเขา
อ๋อ แล้วแต่ประเทศ แล้วแต่ประเทศเราต้องเช็ค ปี้ก็บ่ฮู้ทุกประเทศนะ
แล้ว
ปี้ก็บ่ฮู้แต่ที่แปลงมากที่สุดก็จะมีมาเลเซีย มาเลเซียนี่อยู่บ้านเราแต่ภาษีนำเข้าเครื่องเคลือบของเราเนี่ยแพงมาก
แล้วแบบเขามีจ่ายให้ก่อครับกาภาษีนี่ก็ว่าคือเขา
ลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบ แต่ตรงนี้คือเราต้องชัดเจนเวลาเราขายของให้ลูกค้าเราต้องอธิบายให้เปิ้นว่า อันเนี้ยราคาที่พี่เสนอเนี่ยมันมีค่าประกันค่าแพ็คแล้วก็ค่าส่งเท่านั้น เนาะแต่บ่รวมค่าภาษี คือเราบ่ฮู้อะว่าภาษีมันเท่าใดบ้านเขาอะ ส่วนมากเราทำนี่นะต้นทางจะมามีการคำนวณภาษีให้ลูกค้าเด็ดขาด เนื่องจากว่ามันขึ้นอยู่กับไอ้หมู่เจ้าหน้าที่พนักงานศุลกากรเนี่ยบางคนมันยังยากมาเหมือนกันเลย อ้ายเชื่อก็อ๋อพี่ส่งไปสอง shipment น่ะไปประเทศเดียวกันเนี่ยแต่คำนวณภาษีออกมานะมันคือคนละอย่าง
คนละเลท
อ่ามันคือคนละอย่างแล้วบางทีมันอันนี้แจ้งมาเนี่ยแขกไม่ยอมจ่ายตังค่าภาษีเพราะว่า จุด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 อย่างเงี้ย มันถึงมีข้ออ้างมันถึงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะพี่เขาจะแบบ secure ตัวเองก็คือ
ป้องกันเลย
secure ตัวเองคืออธิบายให้ลูกค้าคือชัดเจนว่าไอ้ของเนี่ยที่พี่เก็บตังค์ให้อยู่มาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะแต่ฉันสามารถช่วยเหลือเธอได้โดยการที่ว่าฉันจะทำ no invoice กาฉันจะใส่ gift กา no commercial value กา sample order กาอย่างเงี้ย มันจะเป็นการช่วยลูกค้าได้ทางหนึ่งเท่านั้น แต่ส่วนมากนี่เราส่งเราก็บ่ค่อยเจอปัญหาเท่าใดเราจะบ่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับ